ละครสั้นเรื่อง เพื่อนกิน หรือเพื่อนแท้ ที่ร้านอาหารโอม มาร์ค และแนนนั่งลง มีโต๊ะอาหาร มีเมนู และเก้าอี้สามตัว โอม ยิ้ม วันนี้สั่งเต็มที่เลยนะ เดี๋ยวผมจัดการค่าอาหารเอง มาร์ค ตีหน้าเศร้า อ้าว จริงดิ ขอบใจมากเลยนะโอม พอดีเมื่อเช้ากระเป๋าตังค์หายอีกแล้วอ่ะ แนนขมวดคิ้ว กระเป๋าหายทุกอาทิตย์เลยนะมาร์ค มาร์ครีบแก้ตัว เออ ก็ซวยไง เฮ้ หลังจากทานอาหารเสร็จ พนักงานร้าน รวมแล้ว 1,200 บาทครับ โอม หยิบเงิน เอานี่ครับ มาร์ค พนมมือทำซึ้ง เพื่อนแท้จริง ๆ รักนายมาก แนนพึมพำเบาๆ รักตังของโอมมากกว่ามั้ง แผนการวันถัดมา แนนกับโอม แกล้งวางแผนไม่พกเงิน แนน แกล้งทำเป็นตกใจ โอ๊ะ กระเป๋าตังเราหาย โอม สมทบ มือถือก็แบตหมด โอนก็ไม่ได้ พนักงานร้าน รวมแล้ว 900 บาทครับ มาร์ค หน้าเหวอ เออ แต่ โอม ยิ้ม อ้าว งั้นวันนี้ มาร์คเลี้ยงเพื่อนบ้างสิ ถือว่าแฟร์นะ แนน กอดอก หรือจริงๆ แล้ว นายไม่เคยพกตังมาเลยใช่ไหม มาร์คทำท่าเจ็บปวด เฮ้ๆ ก็แก อยากกินฟรีอ่ะ ทุกคนพร้อมกัน บาย สรุปสาระของละครสั้น เพื่อนกิน หรือเพื่อนแท้ เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึง มิตรภาพและความจริงใจในการคบเพื่อน การคบเพื่อนที่ดีควรเกื้อกูลกันอย่างยุติธรรม ไม่เอาเปรียบกัน การหลอกลวงแม้จะเล็กน้อย เช่น อ้างว่าไม่มีเงินเพื่อกินฟรี หากทำบ่อยๆ จะทำให้เพื่อนรู้สึกไม่สบายใจ และเสียความเชื่อใจ เพื่อนแท้ไม่ใช่เพื่อนที่หาผลประโยชน์ แต่เป็นเพื่อนที่พร้อมช่วยเหลือ และรับผิดชอบร่วมกัน แง่คิดสำคัญ การคบเพื่อนต้องมีความจริงใจ ซื่อสัตย์ และไม่เอาเปรียบกัน จบแล้วนะคะกับละครสั้นๆ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ